สวัสดีครับวันนี้เราก็พามาดูมะละกอต้นข้างบ้านนะครับ ปลูกไว้ ก็ตั้งใจจะปลูกให้ได้10ต้นแหละเนาะแต่ตอนนี้ ได้แล้ว8นะครับ อันนี้เป็นต้นตอไม่ใช่ต้นตอสิ เป็นต้นมะละกอที่ให้ผลผลิตแล้วแหละ แต่ว่าเนื่องจากว่ามัน ดูไม่ค่อยงามเท่าไหร่เราก็เลยตัดทำสาวซะนะครับ ตอนนี้ก็อันนี้เป็นยอดใหม่ที่กำลังงอกออกมา ก็ กำลังโตนะครับ เนี่ยเห็นไหมเอ่ย ก็จะมีอยู่หลายต้นหลายยอดมากเลยนะครับ ยอดพวกนี้ก็ เตรียมเก็บไว้ทำพันธุ์นะครับ ตอนนี้เราก็มีต้นตอ หลายต้นแล้วเนาะก็เก็บไว้ทำพันธุ์ นะครับ ถามว่าต้นนี้มันคุ้มค่าที่จะตัดไหม ก็ยังไม่คุ้มค่าที่จะตัดสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมเหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ คือเก็บไว้มันก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มที่จะปล่อยให้มัน สูงขึ้นไปแล้วก็มันไม่ค่อยมี ลูกนะครับ อันนี้ก็ เห็นไหมครับว่ามันมีเนี่ยมันเป็นโพรง เพราะฉะนั้นช่วงนี้ฝนมันก็ตกด้วยก็คลุมไว้ก่อน นะครับ อันนี้ก็เปิดถุงไว้ให้น้ำมัน ไม่ท่วมขังนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็พาไปดู รอบๆนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่เราทำสาวไว้ก่อนนะครับ จริงๆก็ไม่ได้เชิงตั้งใจจะทำสาวมันหรอกเพียงแต่ว่าต้นนี้มันเคยเป็นต้นที่ขี้โรคโรคาหมายถึงว่ามัน ดูง่อยๆกว่าต้นที่เราตัดยอดไปตะกี้นะครับ ก็เลยตัด ยอดมันซะเพื่อที่จะ ให้มันทำสาวด้วยหนึ่งแล้วก็ให้มันมีเนี่ยเราจะได้เอายอดมา ฝึกเสียบยอดเรื่อยๆนะครับ อันนี้ ก็ เริ่มโตขึ้นเนาะเนี่ยเห็นไหมครับพอเริ่มโตขึ้นมันก็เริ่มมีดอกมีอะไรมากขึ้น พอเราเริ่มทำอะไรจริงๆจังๆก็ไม่ค่อยจะเนาะ อันนี้ก็ จะมีดอกแบบนี้อีกแล้วนะครับ ต้องคอยเด็ดทิ้งเพราะว่า มันก็ให้ลูกที่ไม่ค่อยสมประกอบสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นต้นที่รุ่นราวคราวเดียวกับต้นที่เราตัดยอดตะเกียครับ รุ่นเดียวกัน เป็นต้นเสียบยอดเหมือนกันเดี๋ยวพาไปดูต้นต่อไป อันนี้ก็ ถือว่าดกไหมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็มันก็เป็นเยอะพอสมควรนะเยอะ ไอเราก็ไม่เคยปลูกแบบ เชิงพาณิชย์ซะด้วยสิ อันนี้นะครับก็เราก็ว่าเยอะแล้วแหละเนาะ นะครับ ถ้ามันได้แบบนี้หลายๆต้นมัน ก็พอได้ขายอะเนาะ แต่ว่าบ้านเรามันก็ไม่ใช่ตลาดใหญ่เพราะฉะนั้น10 ต้นก็10 ต้น20 ต้นก็น่าจะควรจะพอเนาะ นะครับ เนี่ยมันก็มีประมาณเนี้ย ต้นนี้เป็นต้นที่เรา เพาะเม็ดแล้วก็คัด ต้นกระเทยเอานะครับ ใส่ถุง5นิ้วแล้วก็เลี้ยงจนมันออกดอก นะครับ มันก็คง เอาลูกสวยแบบที่เขาเสียบยอดไม่ได้แต่ว่าอันนี้ก็ ขอให้มันเป็นกระเทยก่อนนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูต้นต่อไปอีกต้นนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นรุ่นเดียวกันนะครับกับต้นที่แล้วคือเพาะเม็ดมาพร้อมกัน แต่ว่าต้นนี้ เอ๊ะหรือรุ่นหลังมาสักหน่อยนึง จำไม่ได้แล้วนะครับ เนี่ยนะครับดอกที่ว่าที่มันเป็นดอกคล้ายๆดอกกระเทยดอกตัวเมียเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์ก็ ต้องมาขยันเด็ดทิ้งหน่อยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ข้างในมันก็จะแบบก็เหมือนจะเป็นกลีบกลีบอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องเด็ดทิ้ง เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย ก็ต้องเด็ดทิ้งให้นะครับไว้แต่ลูกกระเทยยาวๆเนี่ยเห็นไหมครับมันจะอยู่ประมาณเนี้ย เนี่ยนะครับ เอาไว้แต่ลูกกระเทยยาวๆไอ้แบบนี้ก็ อาจจะเก็บไว้ได้เนาะเก็บไว้กินเองอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับนี่คือทรงตัวเมียนะนี่คือทรงตัวเมีย เราก็เด็ดทิ้งเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการทรงป้อมๆแบบนี้เราจะเอาลูกยาวๆนะครับเป็นทรงกระบอก อันนี้ก็ ไม่ดกเท่าต้นนู้นแต่ก็โอเคเนาะถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ถ้าจะดูก็คือรู้สึกว่าจะสวยกว่าต้นที่แล้วนะ รู้สึกว่าจะดูดีกว่าเนาะ ก็กับต้นที่แล้วก็เป็นรุ่นเดียวกันอันนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นต้นที่ รุ่นเดียวกันในที่นี้หมายถึงปลูกเพาะมาพร้อมกันนะครับเพาะพร้อมกันแล้วก็ คัดแยกลงถุงได้แต่คัดแยกลงถุงเพาะได้ไม่พร้อมกันเพราะเราเพาะใส่กระถางแล้วค่อยมา ถอนต้นที่สมบูรณ์ออกมาเพาะนะครับอันนี้ต้นนี้จะเล็กกว่าแต่ตอนนี้ความสูงก็ ใกล้เคียงกันแล้วแหละนะครับ อันนี้ก็เริ่มมีแล้วเนาะก็คิดว่าปลายปีก็คงจะขายได้แหละ1 2 3 4 5 6ต้นตรงนี้ก็ ไม่รู้ช่างมันเนาะได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น ก็ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับฝาก กด ไลค์กด แชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ